สวัสดีนะครับ วันนี้มาย้ายต้นพลับพลึงนะครับ ซึ่งปลูกไว้ข้างๆบ้านหน้าบ้านนะครับ ปลูกไว้ไม่รู้ว่า ประโยชน์อะไรนะครับผมเห็นดอกมันสวย แล้วก็แถวบ้านผมนี่มันหายาก พอได้หน่อพันธุ์มาก็เลยเอามาปลูกนะครับ ปลูกไปใช้เวลาหลายปีนะครับ ต้นก็เริ่มโตมาก เริ่มก็เริ่มคิดว่าจะย้ายเพราะว่า ตรงนี้ก็ทางรถนะครับ ทางรถ เวลาจะขับออกไปข้างนอก จะเข้าสู่ถนน ต้นนี้มันจะบังนะครับ ใบเขาจะหนาจะแน่นบังบัง ทัศนวิสัย ทำให้มองถนนมองรถที่สวนไปสวนมาไม่สะดวกนะครับไม่ปลอดภัยก็เลย ต้องย้ายที่นะครับ ย้ายที่ไปหาที่ปลูกที่สวนหลังบ้านหรือตรงไหนแล้วแต่ที่ว่ามัน ไม่รกมากนะครับ ดูสิครับกว่าจะขุดได้แต่ละต้นต้นนี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มาก ลำต้นหน้าประมาณสักหกนิ้วหรือ เจ็ดนิ้วแปดนิ้วประมาณนี้นะครับใหญ่มากๆหนักมากๆนะครับ อย่าย้ายไปไว้ที่อื่น เดี๋ยววันนี้เราจะมาขุดย้ายให้หมดเลย เก็บไว้ก็รกนะครับ ไม่รู้ว่า เป็นพืชสมุนไพรหรือเปล่า ก็ปลูกไว้อนุรักษ์ไว้นะครับเพราะว่าตามธรรมชาตินี้มันก็ หายากแล้วนะครับแถวบ้านผมนี่หายากแล้ว มีเพียงไม่กี่บ้านนะครับที่ปลูก เลยวันนี้ได้โอกาส ที่จะมาย้ายนะครับ อืมต้นนี้ก็เช่นเดียวกันเออต้นนี้ขุดต่ำไปหน่อยนะครับแต่ดีนะครับที่รากติดมา ที่รากติดมาน่าจะฟื้นเนาะ น่าจะฟื้น นะครับ เรามาขุดย้ายต่อนะครับ อืม
น่าท้องปันเดิมเจ๊เนี่ยหนอ โอ้ ใหญ่กว่าต้นกล้วย
โอ้ติดรากอยู่ แซะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ลำต้นเขาอ่อนนุ่มคล้ายๆกับต้นกล้วย รากเขาก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แซะไม่ยากหรอกครับ แต่ว่าหนักเท่านั้น ต้นเขาหนักมากนะครับ เดี๋ยวจะย้ายไปหาที่เหมาะสมกว่านี้ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ